ลาก่อน กูฆ่ามึงไม่ได้หรอวะไอ้สัส
เอามันไม่กูไม่มีป้อมคุ้มกะลาหัวให้ carry แล้ว
เดี๋ยวนี่ ไอ้สัสอ้าวไอ้น้องเปิดโปร
อ้าวยังไงอ่ะกูพลิกหลบดี
อ้าวยังไงอะยังไงอะฟิกเกอร์โยก
อ้าวยังไงอ่ะ
โตมา
โอ้ย
เฮ้ยสองตัวสองตัว
มอนกูไปซ้อนมันอยู่
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
เอ้า
ตายต้นจะตายแล้ว
จบเลยนะเนี่ยจบได้
สตาร์บัตีม
ถ้าไม่เล่นเสี่ยงจบได้
หมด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 
と大事なものがある。
โอ้บกิดมาวะ
ไม่ได้เชิญ มันขึ้นที่เราเชิญมัน
เฮ้ย
เดี๋ยวกูไปดูบัฟก่อน
ไม่ถอยเลยไม่ถอยเลยนะไม่สองก่อนแล้วไงวะ ลาก่อนไอ้น้อง
เฮ้ยเอาอ่ะเนี่ยแต่มันขึ้นไปหามึงนะ
เล่นพับจีป่ะ
มึง true damage กูเกินหมอจะ
จริงไหม
เฮ้ยสกัดอยู่นี่นึกว่ามันหาย
เฮ้ย carry กูโดนกด
ไม่เอาเอ็ดโอ้ย
ก็มาดิ สตาร์เวอร์ไทม์ เฮ้ยมันไม่กลัวกูเลยเหรอวะ
ถูก
เออ <laughs> ลาก่อนเพื่อนเอนโซมา
เอามือก่อนเอามือก่อนต้น จริงกูถ้ากูไม่มีอันติกูสู้มันยากเหมือนกันนะนี่
มันน่าจะเอา dark อยู่นะ
ปล่อยมันเอาเถอะนี่แม่งกูเล่นสไตล์กูไม่ค่อยเอานะจริงๆ
ยังเอาอยู่
ไม่เราก็ไปแย่งมันไงเฮีย
ไม่แพ้นะ เล่นไปเรื่อยๆไม่มีโอกาสค่อยเอาไม่ต้องไปแบบเจาะจงกับดาร์กเพราะว่า เปอร์เซ็นต์โดนแย่งแม่งก็เยอะ
มอนมอนมอน เอาปะ
เอาดิเอาก่อนนี่อย่าไปไกลอย่าไปเยอะอย่าไปเยอะ
กูโดนเกี่ยว
ชิบหายละ ขี่หัวมันดิ
เฮ้ย
ขี่แล้วขี่แล้ว
เออไม่ทันเตะกู
เอโซตายมอน แล้วกูก็
กูนึกว่า
ลาก่อนเพื่อน
กดมาก่อน
เฮ้ยกูถามจริงเอาดิ เอาดิ
สวยสวยตีไปเรื่อยๆมึงตีดิสัตว์ตีดิน้องเออ ไปคิวหนึ่งด้วย สวย
กูไล่มึงยันบ้านนะเพื่อน กูฆ่ามึงไม่ได้หรอวะไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยคอมโบเดียวจะตายเลย
たかが数字が増えるだけで
เฮ้ย เฮียทำไมสกัดเวล 7 วะไอ้เหี้ย
เอนโซแม่งเอาจัด
แย่ละ ได้นะได้นะได้นะ
เอามอสกูไม่มีอะไรที่ช่วย
สตาร์เบิร์ดทีม
ช่วยกันตีเลย
ไปกลับไปเพื่อนกลับไปนะ
ยาก
ไอ้เหี้ยทำไมมันเวลอุ้ย ทำไมมันเวลนำกูวะไอ้สัตว์
ไอโตแม่งตัวมันโกง
อ้าวเสียป้อมไปเหรอ
อ๋อป้อมแตก
นี่กูว่าสลับนี่ เอามันไม่กูไม่มีป้อมคุ้มกะลาหัวให้แครี่ละ
เดี๋ยวนี่ ไอ้สัตว์ เอาแครี่กู
เอายังไงอ่ะ
เออไปเดี๋ยวกูไปละ
แล้วต้น
กูปาดได้อีกหนึ่งทีนะ นี่ กูได้อีกหนึ่งทีว่ะ
เอา
อุ้ยเอนโซเฟร์นันเดสมา
เฮ้ย carry โดนกด เฮ้ย carry กูร่วงแล้ว
この世界での強さは単なる幻想。
ลาก่อนไอ้น้อง บนหายนะเดี๋ยวกูตีบนละ
ฉันขอพักนะขอบคุณ
เฮ้ย
ไม่กิน
ไอ้เฮียนี่แม่งน่ากลัวชิบหาย
ไอ้บ้านไอ้ดาว
ตู้หายไปไหนหมดวะ
เดี๋ยวไอ้หาแนวกินเอง
誰かを見殺しにするくらいなら
โอ้วะ
一緒に死ぬ。
เฮ้ยปลาไหล
กูช็อกสวนกูช็อกสวน
เย่เย่มึงก็ช็อกอนาคตโอ้เล็งเลย
กูช็อกสวน เอาดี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 วะ
ต้น
กู ปานห้ากูปานห้ากูปานห้ากูปานห้าเอาหน่อย
スターバーストストリーム
กูช็อกสวนกูช็อกห้า
たかが数字が増える
กูช็อกห้าอีกแล้วอ่ะ
ต้นมึงอยู่คนเดียวไอ้เหี้ย
โลกูโลกูโล
それがレベル生命の理不尽さなんだ。
กูโลกูโล
เดี๋ยวจะลองดักดู
ไอ้สัตว์รองเท้ากันซีซีทำไมกูลอยสูงจังวะ
スターバースト
เอ้ยอู้ stream ไม่โดนไอ้สัตว์ ไม่ อะไรวะทำไม stream กูเบี้ยววะ
รองเท้ากันซีซีนะ ทำไมกูแม่งลอยแม่งขึ้นสวรรค์เลย
เพราะ
ช่วยหน่อย
เมื่อกี้แวนโผล่บนนะเว้ย เนี่ยอยู่นี่
มาแล้ว สวนได้นะ
มอสกูไม่มีติ10 วิ เอาเฮียมันออกไงวะเนี่ย
อ้าวยังไงอ่ะมันเยอะ
ไม่ดีไม่ดีเพื่อน5 วิ5 วิมีอันติ
มันเยอะนะ
โอ้ยฟิกเกอร์
เออถอยก่อนถอยก่อน
จบยัง โอ้ไฟแม่ง
เดี๋ยวโทรมาถอยเด้อ
สกัดสกัดสกัด อ้าวไอ้น้องเปิดโปร
อ้าวยังไงอ่ะกูพลิกหลบดี
อ้าวยังไงอะยังไงอะฟิกเกอร์โยก
อ้าวยังไงอ่ะ
ต่อเนื่องไปดี
ยังไงอ่ะ ยังไงอ่ะเอาหมดตี้แบบนี้เฮ้ย
เหลือข้างล่างอะ
เฮ้ยหมดดิเฮ้ย
เหลือข้างล่างเพื่อนมอส
หมดตี้ดี อ้าวแวนยังไงอ่ะ ยังไงอ่ะแวนอ้าวชนะเลยว่ะ
เฮ้ยจบเลยเหรอ
ชนะเลยว่ะ
このゲームは
เอนโซเกิดนะลองเอนโซนะ
เอนโซเฟร์นันเดสมันเกิดว่ะ
เออตายหมดนะถอยมาเพื่อนไอ้น้อง
เอ้ยอะไรวะกูจะเสีย MVP ตาแรกเลย
เนี่ยบนข้างบนมีมันม่วงเนี่ยมาดิ เดี๋ยวกูไปรีก่อนนะ อ้าวเหี้ยลวกไปดิไอ้สัส
เอ้ยโยนวะ มีคนโยน มีคนโยนวะ
อ้าว
เติมอยู่มอน
อืดเหรอวะ
ถึงซ้ำไหนวะ สวยต้น
เฮ้ยกูช็อกว่ะ เอาดิ เอาเลยสวยนี่สวยมากสวยมาก
งาน
อุ้ย
เฮ้ยหมอลังทอง เฮ้ยเราจบได้เหรอ
ไปละ ไม่ได้วะ
กูไปแล้วไอ้น้องไก่ฟู
เอ้ยเอนโซเฟร์นันเดสไม่เอา ควงมาแต่ไกลเลยนะมาเสีย
เฮ้ยต้น
ยังไงอ่ะยังไงเอา
โอ้กู
เอาตายมึงเหรอ ไหล
ตัวนะกูต้น
สวยเพื่อนเฮ้ยโดน
เอา เอาแบบนี้
โอ้แต่มันไวเกินไปว่ะ ถอยดิเพื่อน
เอาดิ
ดูกอมัน ตายแล้วเมียดเฮ้ยไม่ดีไม่ดีโยนแล้ว โยนแล้วเพื่อน carry เราเพิ่งมา carry เราตายแน่เลย
โอ้ยเอนโซ
ตัวไหนไอ้เหี้ย
แม่นนะ
この世界での強さは単なる幻想に過ぎない。
ตัวแม่งน่ารำคาญเนาะ
そんなものよりもっと大事なものがある。
กันกลางเลยเวลาเลย
แต่ตัวอื่นแม่งเยอะที่หายกูทะลวงยากเลย
กูว่ามันจะเอาดาร์กว่ามัน ดูมัน
สู้ไม่ไหว
誰かを見殺しにするくらいなら
เอ้ยฉีกหลบกู
一緒に死んだ方がずっとマシだ。
เฮ้ยไอ้เหี้ย
กิน
แล้วก็ขัด
โอเค
มอสสกัดไปนะเฮ้ยมันตัวเดียวมันห้าว
このゲームは
ไป
ดองๆเนี่ย
遊びじゃないんだ。
อัน หัวหอมไหมไอ้เนี่ย
โตมา
โอ้ย
สวย
กูซ้อนอยู่กูซ้อนอยู่แต่ว่ากูไม่รู้ว่า
เอาดีเอาดีเอ้ยกูออกแล้วกูออกแล้ว ใจเย็นนะ
เขาจะต้องการกูไหม
ว่าเขา
แล้วเขาต้องการกูไหมล่ะเขาต้องการกูไหมล่ะ
ต้นผ่านมาหน่อยดิ
ว่ามันไม่ดีแล้วว่ะ
โอ้กู
โอ้ยป้อมบน
ไม่เสียงแล้วว่ะกูกลัวกูหัว
เดี๋ยวไปเคลียร์บนก่อน
なものがある。スターバースト。
มันรวมกันดีว่ะ
ป้อมมันเหลือน้อยแล้วไอ้เหี้ย
โตมันหลอกลวงตอนหนึ่ง
มันก็คงใจนี่แล้วแหละ
เรียบร้อย
たかが数字が増えるだけで無茶な差がつく。
เอื้อเมดเราไม่น่ารอด
เรียบร้อย
それがレベル制 MMO の
เฮ้ยสวยมอส
เฮ้ย
สกัดอยู่กับกูสกัดอยู่กับกูสกัดอยู่กับกู
เอโซกับเมียดเอโซกับเมียดว่าไงสวย
เห็นเราห่วย
ได้ทัดดาวนะ
เฮ้ยสองตัวสองตัว
มอสกูไปซ้อนมันอยู่
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
เอ้า
ตายต้นอย่าตายนะ
จบเลยนะเนี่ยจบได้
สตาร์บัตีม
ถ้าไม่เล่นเสี่ยงจบได้
หมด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 กับกูหมดกับกูหมด
จบแล้ว จบแล้ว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 
เหลือปลาหมึกตัวเดียว
ตายเลยต้น
เล่นนะ กูชอบสวน ไอ้สัตว์ มึงเล่นแง่เหรอมึงเล่นแง่เหรอ
ไอ้เหี้ยเอนโซกับสกัดแม่งเอาเรื่องอยู่นะ โอเคครับก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับรายการเปิดโปร Channel นะชนเลนกับสกัดเม็ดส้มนะถึงแม้เขาจะเป็นตัวที่แพ้ทางแล้วนะแต่เขาก็เล่นได้ดีนะทั้งการเดินเกมถึงแม้เขาจะสู้เราไม่ได้เขาก็ไปทำเลนที่เลนอื่นเวลนำของก็ไม่ขาดกับเรามากมายนะคลิปนี้ก็เล่นตอนเพิ่ง re-rank เสร็จนะเป็นคลิปเก่ายังไม่ได้เล่นอาเลนที่โดน buff skill 1มาเลยนะมีแต่คนดูหรือว่าน้องๆคอมเมนต์มาเยอะมากว่าแบบพี่ลองไปดูดิ skill 1อาเลนโดน buff เร็วอะไรประมาณนี้โอเคครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะไปละจ้าเปิดโปร